สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องโดมายอีกครั้งนะครับผม กลับมากับ อ่าแนะนำการเล่นใน part ที่สองนะฮะ ใน part นี้ผมจะมาพูดประมาณ สองถึงสาม ประเด็นนะ โอเค หลังจากที่หายหน้าหายตากันประมาณ สองสาม วัน เพราะว่าวันหยุดยาวนะผม เสาร์อาทิตย์จันทร์เนาะ โอเค มีเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้างนะผม ช่วงนี้ผมไม่สบายเลยเสียงอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ โอเค เราจะมาเข้าเรื่องกันเลยนะผม ใน อ่าประเด็นแรกเนี่ย ผมจะ มาพูดเกริ่นๆ ก่อนที่จะลงลึกในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรรายละเอียด ลึกกว่านี้นะผมระบบ map ระบบอะไรขนาดนี้ โอเค ประเด็นแรกเลยก็คือ ระบบ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ระบบ Talent คร่าวๆนะผม ผมจะไม่ลงลึกรายละเอียดมากมายเท่าไหร่นะ มาบอกเพียงให้พอรู้กันแบบว่า อ่าสามารถนำไปใช้ได้งานได้แบบจริงๆ จังๆนะผม โอเค การได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยผม คุณจะเห็นว่าหลังจากที่เราฆ่า อ่าหรือสังหาร minion หรือว่าแคมป์อย่างนี้นะผม หรือว่าสังหารฮีโร่นะ เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่แล้ว แต่ผมผมไม่สามารถบอก อ่าจำนวนได้นะผม เพราะ มันบางคนเล่นไปเราเราไม่อ่าไม่ลึกซึ้งขนาดนั้นหรอกที่จะมานับ อี เอ็กซ์ พี ว่าได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เนาะ การได้ อี เอ็กซ์ พี จาก minion นะผม minion ตามเลนเนี่ย เราจะได้จาก อ่าเม็ดเล็กๆ กลมๆนะผมหลังจาก ฆ่า minion เรียบร้อยแล้วเนาะมันจะลอยเข้ามาหาตัวนะผม อ่าการได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยอาร์บาเทอร์เนี่ยผมไม่สามารถที่จะให้รายละเอียดได้เยอะนะ เพราะว่าผมคิดรู้สึกว่าอาร์บาเทอร์เนี่ยเป็นตัวที่ overall lane มากๆ ก็คือมันเป็นตัว สามารถยืนอยู่หลังเลนนั่นแหละ มันไม่สามารถมายืนเดินเก็บ อี เอ็กซ์ พี pot ผมเนี่ย อี เอ็กซ์ พี pot นะผม อ่าเพราะว่ามัน ได้ อี เอ็กซ์ พี จากการขึ้นหัว อ่า minion หรือว่าฮีโร่เนาะ ดังนั้นอาร์บาเทอร์นี่ก็ถือว่ามีข้อยกเว้นในการเก็บ อี เอ็กซ์ พี เนาะ โอเค น่าจะพอเข้าใจ ถ้าหากผมอธิบายไม่เข้าใจเดี๋ยว ยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะ ส่วน อ่าเลเวลที่จะสามารถอัพ talent ได้เนี่ย จะเป็นเลเวลหนึ่งเนาะ เข้าเกมมาเลยแล้วก็สามารถอัพ talent ได้เลยตั้งแต่เลเวลหนึ่ง ต่อมาก็คือเลเวลสามนะผม สามหรือสี่ว่ะ เลเวลต่อไปก็คือเลเวลเจ็ดนะ แล้วก็ เพื่อจะอัพ ultimate ได้ก็คือเลเวลสิบนั่นเอง ส่วนต่อไป talent ก็จะคือเลเวลสิบสามเนาะสิบสาม สิบเจ็ด แล้วก็อัพเขาเรียกว่าอะไร เพิ่มความสามารถของ ultimate ก็คือเลเวลยี่สิบ ถ้าหากว่าผ่านเลเวลยี่สิบไปแล้วก็คือการเขาเรียกว่าอะไรอะ fighting ล้วนๆ ความสามารถของฮีโร่ ความสามารถของผู้เล่นล้วนๆเลยนะผม หลังจากนี้ก็คือ late game แล้วแหละ หลังจากเลเวลยี่สิบเนี่ย โอเค ในหัวข้อต่อมาผมจะมาพูดถึงเรื่องอ่า หลักการเบื้องต้นในการเลือกสายของฮีโร่นะครับผม คุณจะเห็นว่า อ่า ที่ผมทำ ซีรีส์ Hero Storm เล่นครบทุกตัวเนี่ย คุณจะเห็นว่าผมจะบอกว่าตัวนี้เล่นสายนี้ ตัวนี้เล่นสายนี้ ถามว่ามันแยกเป็นสายแล้วแต่อ่าแล้วแต่ที่เราอัพ talent เนี่ยมันเยอะไหมผมรู้สึกว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็นสองประเภทนะผม สมมุติว่าเราเล่นตัวนี้เราเน้นที่ support เพื่อน เราก็จะอัพ talent เป็นเหมือนกับเพิ่มเกราะหรือว่า buff ให้เพื่อนอะไรอย่างนี้มากกว่านะผม ส่วนอีกสายหนึ่งอ่ะส่วนมากมันอยู่ที่ความสามารถของฮีโร่ตัวนั้นนะผม ผมจะยกตัวอย่าง ง่ายๆก็คือ อ่า ตัวอะไรอย่างง่ายๆ อย่างเช่นอ่าผมตัวที่ผมเล่นบ่อยที่สุดก็คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรเกนจิ เกนจิที่มาจากเกม Overwatch นะผม เกนจิเนี่ยถามว่ามันควรเล่นสายไหน มันอยู่ที่อ่า ultimate นะผม ultimate ของเราจะ มีสอง skill ก็คือ skill อ่า X เขาเรียกว่าอะไร X X slash แล้วกัน ถ้า ulti มัน มันจะลงพื้นด้วย skill X นะครับผม แล้วก็ถ้าดาบอ่า Dragon Blade นั่นแหละ ถามว่าการเลือกใช้ Talent อย่างเงี้ย เลือกการเลือกอัพ Talent เนี่ยมันแตกต่าง ขนาดไหนระหว่างการเลือกสายเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะอยู่ที่เกมนะผม สมมติว่าเกมเราเราเจอฮีโร่ที่ มีความสามารถในการอ่า attack สูงแล้วก็ attack ต่อเนื่องเนี่ย ดังนั้นเราควรอัพเกนจิในรูปแบบการ reflect เราจะเน้นการ reflect ทำ damage แบบ burst นะผม ก็คือเล่น อ่า reflect การโจมตี แล้วก็ ulti เป็น X อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถทำ damage burst ได้เร็วมากๆนะครับผม หรือถ้าหากว่าทีมฝ่ายตรงข้ามมีตัวแท้งหรือว่าเป็น bruiser เยอะๆอย่างเงี้ย หรือว่าเป็น assassin ที่ไม่สามารถทำ damage ได้ burst ได้ขนาดนั้นนะผม เราก็จะอ่าอ่าอัพเป็น Dragon Blade อย่างนี้ก็ได้ เพื่อสามารถไปไล่ฟัน เก็บตัวหลังอะไรอย่างเงี้ยผม แล้วก็ไล่ตีช่วยทำ damage เพื่อนอย่างเงี้ยผม นี่เป็นการเลือกสายแบบคร่าวๆนะผม ถ้าหากว่าเป็นตัวดันก็อาจว่าจะเป็นเล่นแบบสายดันกึ่ง damage ช่วยทีม หรือว่าเป็นสายดันแบบ pure ๆไปเลยอะไรอย่างนี้นะผม นี่เป็นการเลือกสายแบบคร่าวๆนะผม ดังนั้นเราไม่สามารถมา fix ได้ว่าเฮ้ย อ่าเราจะเล่นในสายนี้ทุกเกมทุกเกมทุกเกมมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับผม เรื่องนี้คือสำคัญมากๆเลยนะ โอเคฮะ เราจะมาเข้าสู่ประเด็นใหญ่ๆที่สองกันก็คือ อ่า การชนะของเกมนี้นะผม คุณอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญ บางครั้งที่แบบว่าเราจะ อ่าเขาเรียกว่าอะไร การเก็บ Objective อย่างนี้แล้วกัน ผมจะบอกว่าการชนะของเกมเนี่ยมีสองรูปแบบ อ่า ก็คือเหมือนเกมทั่วๆไปเลยก็คือการชนะด้วยการดันเลนแล้วก็ตีคอใช่ไหมครับผม เหมือนเกมทั่วไปเหมือนเกม MOBA ทั่วไปคือการจบที่คอนั่นเอง แต่ว่า อ่า Heroes Storm เนี่ยมันจะมีบาง map ที่เราไม่สามารถดันไปตีคอได้ เข้าใจใช่ไหมฮะ ดังนั้นเราจะสามารถชนะเกมได้ด้วยอะไรก็คือ Objective Main Objective นั่นเอง คือบางคนที่เข้ามาเล่นเกมเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะดันจบเพียงคนเดียวทำเกมเพียงคนเดียว คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเกมเนี้ยมันไม่สามารถเล่น อ่าเพียงคนเดียวได้ หรือคุณอาจจะเล่นคนเดียว แต่ว่ายังไงคุณก็ต้องกลับไปช่วยเพื่อนช่วยเลน นี่คือประเด็นสำคัญนะผม เหมือนกับว่าเกมเนี้ยมันสร้างมาให้เป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรระบบปฏิสัมพันธ์ที่ค่อนข้างช่วยเหลือกันนะ ต้องเข้าใจในหัวข้อนี้มากๆเลย โอเค ผมจะแบ่งเป็นสองรูปแบบการชนะเกมก็คือการดันเลนจบคอกับระบบ Objective นะครับผม ในการดันเลนจบนะครับผม เหมือนกับว่าเราสามารถเหมือนเล่นเกมอื่นเลย ดันเลนจบจบที่คอไปตีป้อมใหญ่มันชนะใช่ไหมผม แต่ว่าประเด็นจริงๆของมันคือทีมเราอ่ะต้องมี อันนี้ผมพูดถึง Quick Match นะผม ไม่ใช่เกมอ่าไม่ใช่เกมในอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น Rank Match นะผม Rank Match นี้เราสามารถพลิกตัวละครได้ใช่ไหมผม แล้วก็เอามาแก้ทางกันอยู่ที่แต่ละ map อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าหากว่าเราเล่น Quick Match อย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าเราเลือกตัวไปแล้ว เราไม่สามารถเลือก map เลือกอ่าเพื่อนร่วมทีม หรือว่าฮีโร่ที่เราจะไปเจอกับฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมฮะ ดังนั้นถ้าหากว่าเราเล่นในรูปแบบตัวดันเลนอย่างเงี้ย มันไม่เสมอไปที่คุณจะสามารถไปดันเลนปล่อยเลนอื่น หรือปล่อยเพื่อนสู้ไปอย่างนี้ได้เสมอไปนะผม นอกจากว่าทีมคุณจะไปเจอคนที่เก่งจริงๆ งั้นค่อยว่ากันนะ ดังนั้นการที่มีตัวดันเลนเงี้ยก็ถือว่ามีประโยชน์ในการดันเกม เฉพาะบาง map เท่านั้นนะผม อันนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือเฉพาะบาง map เท่านั้นที่สามารถเล่นตัวดันเลนและสามารถจบเกมได้ดีนะฮะ โอเค หน้าที่ของตัวดันเลนจริงๆอ่ะ มันไม่สามารถจะบอกได้อ่าแบบเจาะจงว่าเอ้ยผมจะดันเลนนี้นะ คุณไปดันเลนอื่น มันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะผม เพราะว่าเกมนี้เราจะเน้นที่การ fighting เขาเรียกการ team fight เป็นหลักนะ ดังนั้นหน้าที่ตัวดันเลนอย่างเงี้ย คุณต้องคิดให้ถี่ถ้วนว่าคุณจะเล่นตัวดันเลนตัวนี้ แล้วคุณสามารถอัพ talent ช่วยในการดันเลนได้แบบจริงๆจังๆนะ ดังนั้นมันสำคัญมาก แต่ผมจะพูดถึง อีกนิดนึงก็คือ สำหรับคนที่เล่น Assassin หรือว่า Bruiser ที่สามารถเคลียร์ minion ได้เร็วอย่างนี้นะผม บางคนคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเคลียร์ minion ได้เร็วเราสามารถดันเลนได้เร็ว ผมขอพูดเลยว่าผิดนะ ถ้าหากว่าคุณจะเล่นดันเลนจริงคุณควร จะเล่นฮีโร่ที่มีความสามารถดัน tower ได้ ทำ damage กับ tower ได้ มันไม่ใช่แค่ว่าคุณจะเคลียร์ minion แล้วสามารถจบได้เลยนะผม ยังไงคุณเล่น Assassin คุณก็ต้องไปช่วยเพื่อนทำ damage กับฮีโร่อยู่ดีนะผม หรือเป็น Bruiser คุณก็ต้องไปช่วยเพื่อนทำ damage หรือว่าช่วยในการทำ objective อยู่ดีนะ ถ้าคุณไม่ใช่ตัวดันเลนจริงๆ คุณอย่าฝืน โอเค ส่วนการจบแบบที่ สอง ก็คือ การจบที่ Objective Main Objective นั่นเอง คุณเห็นว่าแต่ละ map เนี้ยมันจะมี อ่า Objective ที่แตกต่างกันไป อย่างเช่น อ่า map ฮานามุระอย่างเงี้ย เราสามารถจบด้วยการ อ่า ดัน payload ใช่ไหมเหมือนใน Overwatch เลย ก็คือดัน payload แล้ว payload เนี่ย มันจะทำ damage กับ tower เป็นเหมือนป้อมปืนยิงไปอย่างนี้นะผม หรือว่าเป็นการ capture จุด อย่างเช่นว่าอ่า Dragon Child เนี่ยที่ผมเล่นบ่อยมากเลย Dragon Child ก็คือ capture ข้างบนกับ capture ข้างล่าง เพื่อจะอัญเชิญมังกรออกมา แล้วเราขึ้นไปขี่มังกรใช่ไหม แล้วก็เราสามารถทำ อ่าดันมังกรเนี่ยใช้มังกรในการดันเลนได้ดีมากๆ เพราะว่ามันจะมี อ่าท่าที่โจมตีเหมือน basic attack ที่โจมตี tower แล้วก็มีไฟ ที่เผา tower ได้ค่อนข้างดี อันนี้คือยก ตัวอย่างแบบ ให้เข้าใจง่ายนะผม ดังนั้นระบบ Objective เนี้ย ผมจะรวมก็คือระบบแคมป์ไปด้วยแล้วกัน เพราะว่าแคมป์เนี่ยมันมีความ เขาเรียกว่าอะไร มีความสำคัญมากในเกม Heroes of the Storm นะครับผม คุณจะเห็นว่าแคมป์เนี่ยมันจะมีแบ่งออกเป็นอ่า สี่แล้วกัน อ่าแคมป์ทั่วๆไปนะผม ผมเรียกว่าแคมป์ แคมป์ที่มีตัว อ่าอยู่น้อยแล้วกันนะผม อ่าส่วนมากมันจะเป็น เขาเรียกว่าตัวขว้างหินสองตัวนะ สองตัวเนี้ยมันจะช่วยในการดันเลนระยะไกลนะผม เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร แคมป์แบบทั่วไปแล้วกันผมขอเรียกอย่างนี้ ส่วนแคมป์ที่สองมันจะเป็นอ่า mercenary camp นะผม แคมป์ mercenary camp เนี่ยเป็นแคมป์ที่ค่อนข้างดีอันหนึ่งเลยก็คือมันจะมี buff buff เพิ่ม damage ให้กับเรา หรือว่า buff เพิ่ม damage ให้กับ minion camp ของมันเองนะผม มันจะทำให้การตี tower หรือการเคลียร์ minion ของแต่ละเลนเนี่ยเร็วขึ้น อันนี้ขออนุญาตจำจำไว้ให้ดีแล้วผม ส่วนแคมป์ที่สามเนี่ย ผมขอยกมาบาง map แล้วกัน อย่างเช่น map อ่า map ฮานามุระ หรือว่า map อ่า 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 เขาเรียกว่าอะไร map รัสเซีย map น้ำแข็งนะครับผม คุณเห็นว่า map อันเนี้ย มันจะมีแคมป์บางอันที่มัน drop มัน drop อ่า objective เล็กๆมา อย่างเช่นเป็นป้อมปืนเล็กๆ หรือว่าเป็นแพ็คเลือดนะครับผม พวกเนี้ยผมแบ่งให้มันเป็นประเภทที่ อ่า map แล้วกัน เป็นแคมป์แล้วแต่ map แล้วกันนะผม ผมอาจจะรวมไปกับอ่าแคมป์ vision นะผม แคมป์ vision เนี่ยมันมีในฮานามุระเนาะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้สามารถเราได้เปรียบในการ fighting นั่นเอง ไอ้แคมป์พวกเนี้ย เปิด vision นี่เราสามารถเห็นฝ่ายตรงข้ามได้เร็วขึ้น ได้ง่ายขึ้นนะผม เห็นแม้กระทั่งตัวหายตัวนะ แล้วก็พวกที่ drop อ่า stim pack ก็คือเลือดหรือ tower เนี่ย เออเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ tower สิ อ่า ป้อมปืนเล็กๆเงี้ยผม turret เงี้ย มันช่วยในการ fighting ใน อ่า fighting แบบนัวๆ เพราะว่า turret เนี่ยมันจะยิงทำ damage เรื่อยๆนะผม จนกว่าจะมีคนทำลายมัน แล้วก็มันทำลายยากมากๆด้วย ส่วน อ่า แคมป์สุดท้ายผมจะเรียกว่า boss camp นะผม boss camp เนี่ย มันค่อนข้างจะ strong กับ อ่า tower มากๆเลย มันสามารถตี tower ได้ประมาณ สามสี่ ทีก็พังละ มันจะเป็นตัวที่ช่วยในการดันเลนดีมากๆนะครับผม ดังนั้นเราควรไปเอาหรือเปล่า อยู่ที่คนนำเกมนะผม ผมจะพูดตลอดว่าคนนำเกมเนี่ย ต้องคิดตลอดเวลานะ เราจะทำยังไงอะไรยังไง ส่วนมากคนนำเกมเนี่ยจะเป็นตัวแท้งหรือ bruiser นะผม ผมจะไม่ลงรายละเอียดในการว่าเราจะควรเล่นนำเกมแบบไหนอะไรยังไงนะผม ผมว่ามันก็เป็นพื้นฐานในการเล่นเกม MOBA อยู่แล้วเนาะ โอเค ผมจะจบเรื่องระบบการชนะเกม ประเด็นการชนะเกมไว้ตรงนี้นะผม เราไปหัวข้อถัดไปกันเลย โอเคฮะ ประเด็นที่สามของเรา ขนาดแค่พูดสองประเด็นเนี่ยก็สิบกว่านาทีแล้ว ประเด็นที่สามนะผม การฟาร์มเงินซื้อตัวละครเรื่องนี้ที่ผมยกขึ้นมาก็คือ อ่า ผมเห็นในคอมเมนต์นะผม ผมอาจจะคอมเมนต์เพราะว่ามีถามว่าเฮ้ย เราจะสามารถ อ่า ซื้อตัวละครได้เร็วๆยังไง เพราะว่าแรกๆมันหาเงินในเกมยากๆมากเลยนะผม โอเค ก่อนที่จะพูดอย่างนั้น เรามาเข้าใจระบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ระบบ ระบบเงิน ระบบ shard แล้วก็ระบบ gem นะผม เราจะเห็นตอนเข้าเกมมันจะมีอยู่บนมุมซ้ายขวาข้าง ข้างป้ายชื่อของเรานั่นเองครับผม ข้างชื่อโปรไฟล์ของเรา ระบบเงินเนี่ย เราจะสามารถได้จาก การเล่นชนะเกมนะผม ส่วนระบบ shard เนี่ยเราสามารถได้จาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดกล่องนะผมเราอาจจะได้ shard มาได้ skin ซ้ำๆมามันก็จะแปลงให้เราเป็น shard ได้ง่ายๆนะผม ส่วน gem เนี่ยมันคือเหมือนเงินตาในการ ในการเราจ่ายตังเข้าไปครับผมสายเปย์นั่นเอง ถ้าเราถ้าเราเติมเงินเข้าไปเราสามารถแลกเป็น gem ได้นะผม gem นี่สามารถซื้อแทน shard ซื้อแทนเงินได้นะผม ถ้าหากว่าใครเป็นสายเปย์ก็ ต้องเข้าใจระบบนี้นะผม ของ Battle dot net นะ ส่วนประเด็นที่ว่าเราสามารถถ้าเราไม่เติมเงินนะถ้าเราไม่เติมเงินเราสามารถได้ อ่าได้ทองได้โกเนี่ยจากจากไหนบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ quest ประจำวันนะผม quest ประจำวันเนี่ยมันจะขึ้นมาทุกวันให้เราทำนะผมตรงอ่าเครื่องหมายตกใจตรงมุมข้างล่างนะผม quest ประจำวันเนี่ยส่วนมากมันจะ เป็นหนึ่งคือชนะสามเกมเล่นแปดเกม หรือว่าเล่นตัวละครของอ่า Assassin หรือว่า เล่นตัวละครของเล่นฮีโร่ตัวละครของอ่า เกมนี้อย่างเช่นเล่นตัวละครของเกมเดียโบเป็นเวลาสามเกม อย่างนี้เป็นต้นนะผม ส่วนอีกอย่างที่เราสามารถได้เงินมาเยอะๆเลย ประมาณห้าร้อยผมเรียกว่าห้าร้อยโกแล้วกัน ก็คือการเล่นฮีโร่ตัวนั้นๆนะผมให้ให้ถึงเลเวลผ่านเลเวลห้าเลเวลสิบเลเวลสิบห้าก็คือทุกๆห้าเลเวลนะผม เราจะได้ห้าร้อยโกแล้วก็สามารถเปิดอ่า เปิด rare rare กล่องนะผม <laughs> ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรมันคือกล่องนั่นเอง กล่อง rare นะผมสุ่มกล่อง rare ทุกๆทุกๆเลเวลอยู่แล้วแหละกล่องพวกนี้แต่ว่าเราจะได้กล่อง rare ทุกๆห้าเลเวลนะผมแล้วก็กล่อง epic ทุกๆสิบห้าเลเวล ของเลเวลอ่าโปรไฟล์ของเรานะผม เพราะว่าทุกๆหนึ่งฮีโร่มันจะเท่ากับหนึ่งเลเวลของโปรไฟล์ของเราเนาะ ดังนั้นถ้าหากเราถึงเลเวลห้าอย่างเงี้ยเราเล่นถึงเลเวลห้าเราจะได้ห้าร้อยโกมาฟรีๆเลย ดังนั้นก็เล่นตัวละครเลเวลน้อยๆนะผมมันจะอัพเร็วมากมันจะได้ห้าร้อยโกมาเร็วนะผม ส่วนข้อสุดท้ายอย่างเงี้ย ผมไม่ต้องพูดก็ได้คือคุณเติมเงินซื้อ gem อย่างเงี้ยคุณก็จะสามารถ เอามาซื้อฮีโร่ได้อย่างรวดเร็วนะผมสำหรับคนที่ถามว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะเก็บเงินซื้อฮีโร่ตัวนี้ได้นั่นเองนะ สายเปย์เชิญแล้วผมเพราะผมไม่ได้เล่นสายเปย์ผม เล่นถึงเลเวลห้าร้อยตอนนี้เลเวลห้าร้อยสี่สิบละ ผมก็เล่นแบบไม่เติมเงินสักที โอเคฮะ เดี๋ยวผมขอจบวิดีโอนี้ไว้ตรงนี้แล้วกัน ส่วนวิดีโอหน้าเราจะมาพูดถึง อ่า ระบบ map แต่ละ map มาดูก่อนว่าผมจะสามารถพูด ให้เข้าใจว่า map เนี้ยมันมีความสำคัญยังไง หรือว่าทำหน้าที่ยังไง อาจจะทำเป็นหนึ่งคลิปหนึ่ง map อย่างนี้ก็ได้นะผม ไม่แน่ใจอาจจะหนึ่งคลิปสอง map ต้องมาดูกันนะผมว่าระยะเวลาในการทำ โอเคฮะ เดี๋ยวผมปิดคลิปไว้ตรงนี้แล้วกัน เจอกัน part หน้าครับ สำหรับ part นี้ สวัสดีครับ